เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มเงินกัน จะกดซื้อแล้วนะ หนึ่งพันหกร้อย แมวมันไม่น้อยเลยนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง อึ๊บ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Ragnarok Mobile นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มเงินกัน โอ้ นี่เลยครับ กล่องสมบัติของซิฟ กล่องสมบัติเทพธิดา แห่งการเก็บเกี่ยวข้างในเต็มไปด้วย Zeny ครับ ก็คือเป็นกล่องสุ่มเงินนั่นเอง ซึ่งเจ้ากล่องนี้นะครับ มันก็จะใช้ แปด เหรียญแมวเนาะ แล้วก็สุ่มมาเป็น Zeny ครับ ซึ่ง Zeny เนี่ยสุ่มตั้งแต่ หนึ่ง ล้าน จนไปถึง หนึ่งร้อย ล้านเลย โอ้โห แต่ว่าเท่าที่ผมดูรีวิวมานะ ก็ไม่มีใครได้ตัวร้อยล้านเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเปิดหมดเลย สองร้อย กล่อง เราก็จะได้เงินมาประมาณสัก สี่ร้อย ห้าร้อย เอ็ม ผมก็จะเปิดเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สองร้อย กล่องของผมเนี่ยจะได้เท่าไหร่ ซึ่งราคาของกล่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปด เหรียญแมวนะครับ แล้วก็ผมจะซื้อทั้งหมดเลยเป็นราคา หนึ่งพันหกร้อย เหรียญแมวครับ ถ้าตกเป็นเงินเนี่ยก็จะประมาณ สอง แพ็คใหญ่กว่าๆครับ ก็จะประมาณสัก หกพัน กว่าๆ เจ็ดพัน ประมาณนี้ฮะ อ่ะ เราจะต้องเปิดเนาะทุกคน สู้เขาครับ เอาแล้วนะ จะกดซื้อแล้วนะ จะกดซื้อแล้วนะ หนึ่งพันหกร้อย แมวมันไม่น้อยเลยนะทุกคน โอ้ สาม สอง หนึ่ง กดครับ ไอ้จ้า ไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อย แมวของผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่า ตอนนี้นะครับ ผมก็มานั่งอยู่บนกองเงินกองทองแล้วก็ หวังว่าจะรวยอยู่บนกองเงินกองทองแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมไปเคลียร์เงินตัวละครมาแล้ว เหลือเงินแค่ สี่ร้อยห้าสิบแปด เพราะฉะนั้นเงินที่ได้จากกล่องนี้นะครับทุกคน มันจะเป็นเงินจริงๆ มาดูกันครับว่าจาก สี่ร้อย เนี่ย ผมจะมีตังค์ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ มีความหวังเล็กๆ ว่าจะได้สักแบบ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย จริงๆ สักพันหนึ่งนี่จะแบบแฮปปี้มากๆเลยครับ หวังเยอะไป หวังเยอะไป เอายังไงดีทุกคนกับเจ้ากล่องนี้เปิดยังไงดีนะ ขอเป็นแบบสิบกล่องเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนร้อยกล่องสุดท้ายจะเปิดโป้งเดียวเลยครับ มาดูกันครับ ทีละสิบกล่องก่อน โอเคไหม สิบกล่องแรกครับ เชิบเชิบเชิบ สิบกล่องแรก ปิดตาได้ไหม สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เฮ้ย โอ้ย อ้าว เกือบดีใจแล้วคิดว่า สองร้อย เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม โอ้ อันนี้คือแบบว่าราคามาตรฐานมากๆเลยครับ เอ๊ะ มันมี ห้าแสน ด้วยเหรอ อ๋อ มันมี สองล้านห้าแสน ด้วยครับ ก็เลยได้เศษ ห้าแสน มาด้วย กับ หนึ่งล้านห้าแสน โอ้ เปิดตัวไม่ดีเลยอ่ะ ย้ายที่ดีกว่า คราวนี้เรามานอนอยู่บนเตียงกันบ้างครับ มาดูกันว่าบนเตียงจะนำโชคไหม สิบกล่องถัดไปครับ จากยี่สิบกลายเป็นสาม สอง หนึ่งไปอึ๊บ ได้น้อยกว่าเดิม ไปครับนั่งเก้าอี้ต่อ สิบกล่องถัดไปสาม สอง หนึ่งไป เฮ้ยมันฟิกปะเนี่ย ไม่ผมได้เท่าเดิมตลอดเลยอะสิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ มันคุ้มไหมเนี่ยกล่องเนี้ย สิบกล่องถัดมาครับ สาม สอง หนึ่งเอ้ย ไม่น้อยไปใช่ไหมทุกคน ทำไมมันน้อยจังเลยอะ สิบกล่องถัดมาครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าสิบแล้วอะ ห้าสิบกล่องแล้วนะครับปึ๊บ เนี่ยมันสิบเก้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอ็ม มันอยู่แค่นี้อะ ดูดิห้าสิบกล่องอะยังไม่ถึงร้อย เอ็ม เลยอะแล้วผมจะถึงสี่ร้อย เอ็ม ยังไงอะคนอื่นเขาแบบสี่ร้อยเป็นขั้นต่ำกันน่ะเฮ้ยดวง หลุดเยอะๆมาบ้างก็ได้ อ่ะ อันนี้ยี่สิบกล่องไปเลยครับยี่สิบกล่องดูสิว่าจะได้เท่าไหร่ครับยี่สิบกล่องถัดมาสาม สอง หนึ่งยา มันใช่ปะเนี่ยมันมันอืม เปิดทีละกล่องสักสิบกล่องรัวๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มันจะอยู่แค่นี้ทุกคนมันจะอยู่แค่ หนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าสองล้าน เต็มที่ก็สองล้านห้า ไม่เกินนี้เลยครับ อืมจนเลยอ่ะ ไม่คุ้มเลยเอาจริงๆผมว่าเติม วี ไอ พี ไปขายน่าจะคุ้มกว่านะครับเจ้ากล่องนี้เนี่ยไม่ย่อท้อทุกคนเราจะต้องไม่ย่อท้อผมจะต้องมีเงิน ห้าร้อย เอ็ม ให้ได้ทุกคน หรือเปล่าวะ อ่ะยี่สิบกล่องไปเลยครับยี่สิบกล่องไปเลยครับ ฮึบ โอ้โหยเฮ้ยมันฟิกมากเลยอ่ะดูดิผ่านไปร้อยกล่องแล้วผมเพิ่งได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เอ็ม อ่ะ โอ้ คือมันเปิดได้สูงสุดที่เก้าสิบเก้ากล่องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดหนึ่งกล่องแล้วก็จะเปิดอีกเก้าสิบเก้ากล่องไปเลยมันจบจบไปเลย พร้อมนะครับหนึ่งกล่อง อือหือมันให้เกลือจนวินาทีสุดท้ายเลยเก้าสิบเก้ากล่องผมไปเปิดในกิลแล้วกัน อ่ะผมเข้ามาในกิลแล้วนะครับผมจะยืนกลางกิลตรงนี้เลยแล้วเปิดเก้าสิบเก้ากล่องนะครับ ทุกคนว่าผมจะได้เงินถึง สี่ร้อย เอ็ม ไหมครับมันจะดวงซวยเกินไปแล้วนะ โอเคครับสาม สอง หนึ่ง ปิดตาครับ อ้ายอึ๊บ อ้าวยังนี่หว่า สาม สองหนึ่งอึ๊บ อย่าไปเปิดเลยนะครับ ไม่เปิดได้ก็ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ บางคนเปิดสิบกล่องก็รวยแล้วนะครับ ไม่ต้องมาเปิดถึงสองร้อยกล่องแบบผมก็ได้นะครับ สรุปแล้วนะครับสองร้อยกล่องของผมเนี่ยก็ได้มาแค่สามร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม เท่านั้น สี่ร้อยยังไม่ถึงเลยครับ หมดกำลังใจจะเดินต่อ สำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับ ใครอยากจะมาเปิดก็ มาลองดูนะฮะ แต่ผมอ่าแค่นี้เพราะมันให้เปิดแค่นี้ครับ สามร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม ครับที่ได้มา ไม่คุ้มเลยครับ ไม่คุ้มเลยจริงๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม เอ็น เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบห้า เอ็ม ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย
Next time, let's go fish blasting together.